สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสตางค์ก็จะพามารับชมคุณแม่ทำผัดพริกแกงหมูนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีขิง มีพริกขี้หนู มีใบกะเพรา มีแกง แล้วก็มีพริกชี้ฟ้า แล้วก็รสดี แล้วก็ผงชูรส แล้วก็น้ำตาลค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ คุณแม่ก็เทน้ำมันลงไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็ผัดพริกแกงให้หอมค่ะ อันนี้ก็ผัดๆไปเลยนะคะ นี่อันนี้ก็มาแล้วพระเอกของเรา นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยขิงนะคะ แล้วก็พริกขี้หนู แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ นี่ก็ผัดๆให้เข้ากันเลยนะคะ หู กลิ่นหอมเริ่มโชยมาแล้วค่ะ น้องสตางค์พากย์ น้องสตางค์ยังน้ำลายแตกเลยนะคะ แล้วคุณแม่ก็เทน้ำลงไปค่ะ แล้วคุณแม่ก็ใส่ผงชูรสลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ นี่แล้วก็คนๆผัดๆให้เข้ากันเลยนะคะ หู น่ากินมากๆเลยค่ะ หู น้องสตางค์พากย์ น้องสตางค์ยังหิวเลยค่ะ นี่หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะคะ ควันกำลังลุกโชนๆค่ะ นี่ อันนี้ก็คุณแม่ก็มาใส่พริกขี้หนูลงไปนะคะ กับกะเพราค่ะ แล้วก็ผัดๆให้เข้ากันค่ะ เริ่มจะสุกแล้วนะคะ นี่ เริ่มจะเสร็จแล้วค่ะ นี่ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ